วันนี้เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะทุกคน ของที่ตกแต่งเราจะมี อันนี้มันจะเป็นเชือกแล้วก็มีคริสต์มาส3 อันนี้ซื้อมา ทั้ง3 อัน 100อะค่ะ35 บาท 3 อัน 100เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกบอลไปก่อนนะคะ ลูกบอล ให้ลูกบอลมันอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวแพรรี่จะเอากล่องของขวัญไว้ข้างบนเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะกำลังจะพาทุกคนมาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้น้องมีอาก็มาด้วยนะคะ อยู่บนรถ กวางเรนเดียร์นะคะ ของเขานั่นเองนะคะ ทุกคนดูกวางเรนเดียร์ <laughs> มีอาเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยนะคะ มีอาเป็นอะไรอ่ะ เป็นซันตี้ดิ โอ้ยชุดสวยมากทุกคนวันนี้ มีกวางด้วยเนี่ย มีกวาง เนี่ยน่ารักจังเลย เนี่ยน่ารักจังเลยใครเป็นกวางคะวันนี้ วันนี้น้องมีอาเป็นแซนตี้นะคะ น่ารักมากเลย มาช่วย ทำต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วเราก็จะแขวนไปนะคะทุกคน เนี่ย ก็ใส่ไป อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย ใส่อย่างนี้นะคะ เมีย กินกล้วยไหม ย่า วันนี้สวยจังเลย หนูเป็นอะไรคะ หนูเป็นอะไรคะ <laughs> น่ารักจัง หนูเป็นกวางเรนเดียร์เหรอ เป็นกวางเรนเดียร์เหรอลูก เป็นกวางเรนเดียร์ I love you I love you น้องมีอา มามีมีของขวัญให้ ไหนดูซิ ดูของขวัญดิ ไหนดูของขวัญ ของขวัญอยู่ไหน นี่นะคะทุกคน ของขวัญของน้องมีอาจ้า <laughs> เป็นผ้าห่มนะคะ ผืนน่ารักเชียวนี่ เดี๋ยวเราแกะของขวัญกันเลยนี่ มีอาชอบของขวัญไหม ชอบไหมเนี่ย นี่นะคะเป็นผ้าห่ม มีอาชอบไหมอ่ะ ชอบไหมลูก ชอบอ่ะดมดมเลย โอ้ยชอบมากค่ะ ชอบจนนอนแล้ว ชอบจนนอนเหรอคะลูก สวย หนูสวย ตอนนี้กวางเหนื่อยไปแล้วค่ะทุกคน ง่วงไปแล้ว กวางชอบผ้าห่มมากค่ะทุกคน หลับแล้วค่ะ จะหลับแล้ว วันนี้น้องมีอาแล้วก็แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย